อ้า เสร็จเรียบร้อย เข้ายังเนี่ย
บางที shader มันจะ bug เว้ย
เออ วันนี้ซีซั่นอะไร
ซีซั่นห้าอ่าน
อ่ะแล้วอ่ะแล้วซีซั่นห้า สั้น
วันนี้เราจะมาเปิด map ซีซั่น
พูดดังๆ พูดดังๆ
วันนี้จะเปิด map ซีซั่นห้าปืนบืน
ปรึ้น
มาเปิดแล้วเข้ามา
มาเลยซีซั่นนี้เป็นซีซั่น ใส่อะไรมาเนี่ย โอ้โห สี่สิบเจ็ด
กูเหรอ
ไฟ ไฟเนี่ยถมบ้านได้
ระหว่างผมเข้ากับซอมบี้ตีผมตายอะไรจะมาก่อนกัน
พี่เข้าก่อน ใจดีจังมีเพลงประกอบให้ด้วย
เฮ้ยผมเป็น skin เพื่อนแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ใช่ skin อะไรวะ
แพ็กแมนเหรอ
อะไรนุ๊ก
แพ็คแพ็กแมนถือ โอ้ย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  โอ้ย เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไปเลยแอะ
เอาตีกูทำไม บึ้ม กูเท่มาเบิดมึงมาดิมึงมา
เราไปเลย แอะ
เอามา เฮีย แม่งกว่าจะได้เดินอ่ะแม่งไกลอ่ะตามมาตามมาตามมา
เท่ระเบิด
เฮ้ยโอ้ไม่เจอหมู่บ้านเลยพี่เอ็ม เฮ้ยหยุดเท่ระเบิดก่อน
โอ้ย
เฮ้ยเจอหมู่บ้านเลย
เอ้ย เล็กเล็ก
ไหน
โอ้ย
ไป
อ้า
ไปออกไป
ของ
ไปออกไป
อยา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  เอา ออกไป เออเนี่ยแหละ
เอาเอาเหล็กฟรีกันปะ
อย่าพึ่งเลย
ทำไมผมมาเราเล่นหมู่บ้านแบบนี้
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว หยุดก่อน หยุดก่อน เสิร์ฟโค้กหน่อย เสิร์ฟโค้กหน่อย
เมื่อก่อนนายแวะเซเว่นเดี๋ยวนี้เทระเบิด เอ้ย
ไม่เหนียว
เอ้ยเจอเต้าไม่ไม่ใช่เต้าหู้
แม่งรอพี่เท่ระเบิดกันเถอะ
แม่งต่อยเก่งนักก็เจอเจอกูเท่ระเบิดอะ
เอาดีๆละ
เท่มาเอาดีๆ
เลิกเท่ระเบิด นี่แค่ อี พี แรกก็จะตายกัน อี พี แรกสร้างหลุมอะ
เอฟ หนึ่งก็คือไอ้นั่นอ่ะเออนั่นแหละ เอฟ แปดก็ เปิดดูดิเออนั่นแหละ
ทำไมตัวพี่อยู่ข้างล่างอะ โอ้ย เพิ่งจะขึ้นมา
กล้องเลยอยู่ไหนวะ แตง
ไม่ไม่แลกเหรอหนังหนังหกอันกับ emerald หนึ่งอันอ่ะไม่แลกเหรอ ขโมยของไปหมดเลยเหรอ
ยังไม่ได้ได้มาแค่ได้ได้ไปแค่กองยากอ่ะได้มาแค่กองยากกับไอ้นี่เองกับไอ้ตีนหนังเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้แตงโมอยู่ไหนวะ เห็นอ๋อนี่ไงแตงโอ๊ยเจอแตงโมอะ นี่แตงโมอยู่นี่
โอ้โห ไม่อยากเปิดเว็บแคมว่ะแต่ว่าภาพขาก
เฮ้ยไอ้จน
เราจะอยู่หมู่บ้านเนี่ยเหรอ เอาสักยี่สิบ อี พี ไป
เบื่อ
บ้านอยู่บนยอดโอ้แต่เบื่อไบโอมนี้แล้วว่า
ก็เดี๋ยวย้ายไงฟาร์มของไปก่อน
พี่เอาหมู่บ้าน
เราจะไปหิมะ
ไอไบโอมนี้ ทำฟาร์มอะไรวะขายของอ่ะเออพวกตลาด
อ๋อไอ้แค่โรงเรียนอะนะ
เออตลาด
ตลาดตลาด
ตลาดพันสองอ่ะ
<laughs> ว่าละแม่งอะไรนะมีแม่งมีไอ้นี่ด้วยมีมีมีบีการของบักหมี่ด้วย ไม่ได้ใส่มาจะใส่ dynamic light มาอยู่แต่ไม่รู้พี่อยากได้ปะ
คืออะไรไอไอนีออนนะ
ไอไอไอท็อตมือไอท็อตมือซ้ายอ่ะ
แล้วมันสว่างอ่ะนะ
เออ เพอเพอเหอะ bug ด้วย
<laughs> อย่าใส่เลย
บักบักแบบแบบไม่ได้ถือท็อตก็สว่างอ่ะ
อย่าอย่าเลย
ก่อนออกนี่เหมาเตียงไปให้หมดเลยนะ
เอาเตียงไปเยอะแยะ เออ แม่งอ้า อ้าอ้า
พี่เป็นสายฟาร์มใช่ไหม ผมนี่ พี วี พี กากนะถ้าถ้าไม่ได้เล่นธนูอ่ะ
<laughs> ไอ้ปนมปังปอนนะนะ ปังปอนหรือปังโยนอ๋อ
โยนโยน โยน ถ้าเห็นตายาตายนี่ก็คือน่าจะรู้นะเป็นอะไรตาย
ตกตายหิวตาย
ไม่ใช่
<laughs> โดนแตงโมทุบ
เออ เดี๋ยวพี่เอ็มดู damage นะดูนะ
เออ
อุ้ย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 
ไปเลยแตง
พี่ต่อให้มันขึ้นมาทำไมอ่ะ
ก็พี่ต่อให้มันไง
ไอ้ เหี้ย
ของฟรีของฟรี
ไอ้
เอ้ย เดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวครับถังให้สองอันลองไปเออ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยตีซอมบี้
อ้า
ไป
อ้าโอ้โหโคตรแรงเลย ทำไมมันโดนตีไม่อั้นเลยวะ
เฮ้ยพี่
โอ้ โห ตีง่ายจริงนะ
ตื้อตื้อชอบไหมแบบนี้
ไม่ถูกใจอ่ะ เป็นอะไรเนี่ยเลิกทุบดิ เฮ้ยซื้อขาย
สามพี่ตายโคตรโกง
เมื่อไหร่จะได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนไอดีนะฮะ
พี่เอ็มใช้ไอคอนเป็นปะ
ขอน
เออไอไอวะไอเมกอะ
เป็น
ไอเมสอะ
ได้อยู่ อ้าอยู่อยู่อ้าอ้า อ้า
เอ้ยกู
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เชี่ย เยี่ยเอาไปเอาไป
โคตรแรงเลยไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
พอเถอะ
ใคร เลิกใช้ขวานทุบ พี่เหมือนมอนตรงไหน
พอพอพอซีซั่นที่หนึ่งตามตามหาตามหาถิ่นฐาน
อี พี เปล่า
เออ อี พี หนึ่งตามหาถิ่นฐาน ถิ่นฐานก็คือหิมะแล้วเราจะแบบ ไม่ทำอะไรจนกว่าจะเจอหิมะ
เอา ไอไออ๋อไอไอปุ่มลูกศรเขียวๆคืออะไร
นอนดินอนดิ
กดกดแล้วมันอันนี้เหรอ
ใครอ่ะ
กดแล้วมันคราฟมาให้หมดเลยเหรอ
ดูดิ
ก็ใช่ไงพี่กดไปแล้ว
เห็นพูดพูด
แล้วไปเอาหินมาจากไหน ทุบมาเหรอ
ฮะ
ทุบมาหิน
หินนะนะเออทุบมาขุดมา
เมล็ดเท่ดีดิ ขอเลยแล้วกัน เอ พี ซี บอกเอากู โอ้ตายอีกแล้วโอ้ลูก ลูกพี่ทุบเตียงมาแล้วอะ
ไม่ของไม่ตก
ไม่ใช่ของมาตกแล้วพี่ไปเกิดไหน
คนสร้างบ้านแม่ง
บ้านสุดเท่
เอาท็อตท็อตก็เอาไปด้วยนะ
เอาไปดิ
ไม่ปัญญาหาทานต้นเกม เผื่อไว้ในกรณีที่ ในกรณีที่
มีสองเตียงแล้วเนี่ยให้ไปนอนกับใคร
อ่ะกูไม่ครับเองอ่ะคือเอา
ชาวบ้าน support เราทุกอย่าง
เออ
เอาถังไปแล้วใช่ไหม เอาประตูไปยัง เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีพี่นะ
อะไรผมอยากอยากลองดูเฉยว่าขวานกระดาษอะไรมันแรงกว่านะเดี๋ยวค่อยไปหาที่ test
ที่ไม่ใช่พี่
นี่นี่นี่ดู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  อันนี้เป็นดาบนะ
เออ
ปึ๊บ
ขวานแรงกว่า
โอเคขวานแรงกว่า
ไป
แต่ถ้าความเท่ดาบเท่กว่า เอ้ย
โอ้ย
โอเคแต่ว่าดาบดาบได้หลายตัวนะ
เออแต่เบา
ดาบ ดาบได้หลายตัวใช่ดาบดาบแบบมันรวบได้อะ
เอาขวานเถอะแนะนำ
เออขวานดีกว่า <laughs> ลองใช้มาหลายรู้สึกชอบถูกใจอันนี้อันนี้มันดูแบบ
พี่ถูกชะตากับคีย์บอร์ดกับเมาส์อยู่แล้ว
เยี่ยม
เย่เย่
ผมเรียกว่าต้นไม้ต้นนี้ผมต้นไม้อันนี้ผมเรียกว่าต้นไม้เออต้นวัว
ต้นบัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู Nether
ก่อนเอาไม่ใช่มือถือก่อน โอ้โห
เอาไปทำหาอะไรวะโอ้โอ้โหมันมืดจังวะ
ยังไง เออแม่งน่าจะเอา ผมน่าจะเอา dynamic มาด้วยวะ ไม่ทันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปแฟนลงแล้วกัน โอเคโอ้ย
แม่งเจอ Smurf ด้วยฮิวพี่จะซูมเจอ Smurf ด้วย ตรงนี้ก่อนไหม
เออตรงนี้ก่อนก็ได้นอนก่อน เอาเตียงไม้ใช่ปะ
เอามา
ไปนอนในเน
เออ
กดผิด
เออ
ไม่ใช้เตียงตี
กดนอนเร็วๆไปไปต่อ บอกแล้วให้หาทะเลไม่ใช่ดิหาไอหิมะ
อยากได้หมวกเต่า
คิวเราต้องเลี้ยงมันนะ มันถึงจะ drop ขี้ขี้เต่ามาให้
ไป ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ย
นี่ไงก็บอกจะเอาขวานตีเลย
โอ้โหอย่า โอ้โหพี่มองไม่เห็นน้ำเลย
เตียงลงมาดิ
จะไปตีมันทำไม
ผมผมไม่คุมเซิร์ฟเอง เฮีย
โอ้โอ้โหขยะทั้งนั้น อ้าอ้า เออ
เสร็จยังเสร็จยัง
อะไร พี่อยู่แค่ไอ้ตรงเรือได้ได้ได้ลวงข้าวได้ลวงข้าวมาสิบห้าลวง
ได้ มันมีกล่องเดียวเหรอสองปัง
เอ้ยมีเรือไหม เดี๋ยวคราฟเรือก่อน
อีกแล้ววะคราฟยังไง
เรือเรือ
เดี๋ยวนี้มันคราฟแบบจาวาได้ปะ
ได้แล้ว
ไปเดี๋ยวผมเป็นคนเสียเอาไว้
อย่าอย่าตีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแอปเปิลมันกินได้เรื่อยๆอ่ะ
มันตี
อ้า โอ้ยอ้า อ้าเชียว โอ้ยแอ แบบแบบภาษาคาราโอเกะอะไร
เบื่อ สวรรค์หน้า
ฮะ
ด้วยสวรรค์หน้า
ไม่เอานะซีซั่นสี่เราก็ทำมาแล้ว อยู่ไบโอมเนี่ย
โอ้ไม่ตันอ่ะเอาไปนอนนอนนอน นอนนอน
เช้าแล้วตื่นได้แล้ว ใช่อะทำไมเป็น jungle จังวะ
นี่คือด็อก
เออหาแตงโมดิที่ที่เป็นแตงโมที่เป็นผลไม้อ่ะ โอ้
กูแพนด้า
เออ
เอาพิซซ่าไปหน่อยก็ได้
กระดาษหวาน
ครับ
เอ้ยพี่คิดไอเดียอะไรออกแล้ว บ้านแตงโม
เรือ
เออซีซั่นนี้อยากทำแล้ว เฮ้ยเจอ portal อีกแล้ว
ไหน
ตามมา
ไหนไหน เอ้ยเดินไปไหนอ่ะ
นี่
อ๋อเห็นละ เนี่ยไป มีที่กูไปไปวางเดี๋ยวว่าขับเอง วางใครว่าขับ
ขับดิ
ไปขึ้นมา ขึ้นยัง
ทำไมมันกดขึ้นไม่ได้วะเออ
ไป เดี๋ยวดึงดึง พระมหาสแปร์โได้ รีบกลับมาชายหาดอย่างละ
ตึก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 
<laughs> ทำไมเดี๋ยวตายเหรอ
เออ
อันนั้นผมเดี๋ยวผม
อ่ะคิวคิวรออยู่แล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมอยู่ไม่ไม่เทียมอ่ะว่ายกลับไปวางก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะเฝ้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ใต้อยู่อยู่นี้ให้เทียมก็ว่ายว่ายว่ายกลับไปว่ายกลับไปวาง
เออสาธุ
เสร็จแล้วก็ไป ทีนี้มึงก็ตายได้ ไหนขอดูซิว่ามันเรืออะไร
แล้วไปทุบมันทำไม
ดูไป
อ้า อ้า
เป็นเรื่องนั้นเลยกูโดนเคียง นะครับเป็นเรื่องนั้นเลย
โอ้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  โดนเกณฑ์แอร์ โอ้ยไอ้นี่ก็ ตีจังเลย
มึงเปล่ามาดิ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 
อย่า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 ขอโทษขอโทษโอ้ยแสบตา นอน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  เอ้ยเรืออีกแล้วเจอซากเรืออีกแล้ว
ไหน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 
ข้างล่างอ่ะขวาเลี้ยวขวา พอเอ้ยเลี้ยวเกินถอยหลังถอยหลัง เออนั่นแหละเอ้ยไปไหนเออนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ไป
เดี๋ยว
ไหนวะ อ๋อเนี่ยเหรอ ไปเปิดได้ template เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ทำอย่างยากอ่ะไอ Nether เน Nether bar ชอบปลาซ่อนเกาะ
ฮะ
ชอบปลาซ่อนเกาะ
อ๋อเตียงพี่อ้าย เอามา เอาคืนมา เอาคืนมา ได้เตียงปะวะ โอเคได้เตียงไปไปเลยเราเดินตีนบ้างไหมเดี๋ยวตีนเปล่าบ้างไหม
ไม่ได้
ผมพายเรือมัน
เอ้ยเจออย่างละ
เจออะไร
ประตู ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูให้แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปครับ ไปครับหน่วยดำน้ำ
สกูบ้ามันบ้าไปแล้วอ่ะ
<laughs> เจอ
เอาไปยังวะ
ยางยางคอประตู
โอ้โหไม่
ไม่เป็นเนซอมบี้อ่ะ พอพอพอ ไปครับกัปตัน
เอ้ยอย่าพึ่งดิ ว่าจมละ
เฮ้ยทำไมขวานมาวะ
โอ้ ทั่ว
ทุบเป็นจังหวะเลยอย่าทุบรัว
อืม
แม่งเห็นเพลงแล้วแม่ง adventure ทันทีอ่ะ
เฮ้ยฝนตกทำไมไม่เห็นเม็ดฝนวะบัก
ไม่มันผม
อ๋อมันมันบางเกิน ปิดเหรอ มองไม่เห็นทาง
มีหมอกด้วย
เอาคิดว่าอื่นไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตรงนั้นนี่แหละ
โอ้ย
เตียงเตียง
เตียงอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังเรียกมา
ไอ้เจ้านี่เลิกตีก่อน
ทำบักขวานไปก็ไม่ช่วยอะไรเร็ว เพลงแม่งโคตรปลุกใจเลย
มันคิดมัดแต่มันไม่ได้คิดมัดอะ
เร็ว
กดเตียงไปแล้ว
มาบุก
โอ้ย โอ้ย
เรียกใครไม่ใส่
อ๋อ
เอาก่อนก่อนก่อนจะถามผมอะ หนีวิ่งหนีดิวิ่งออกไปไกลๆดิ อ๋อมันมันมันมีบอสไงมันจะไม่เกิด
ชอบมีเรื่องใช่ไหมเอาพั่วไปเลย เอาพั่วไปเลย เออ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  ใครวะ
มันเป็นโจรไม่ใช่ผม
กูเหม็นโจรกูเหม็นโจรไอ้ที่นี่ไม่ใช่โจรไอ้ที่นี่ angel angel มันเป็นคนอะไร
ไอ้ที่นอนแม่งกระตุกแล้วเนี่ย
โอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เลิกยิงก่อนโอ้ย อะไรอะ <laughs> แอบวางเหรอ ทำไมมันเต็มเลยอะ โอ้ย
มันเกิดเองนะผมไม่ได้วาง ตอนแรกมันเป็นรถถังรถถังมันหายไป
โอ้ย
เออดี ผมเจอเนี่ยแล้วเนี่ย
เจออะไรอะ
อะไรวะ
อ๋อ ไม่เอาไม่อยากได้ซากุระ
หิมะไม่อยู่มึงก็เอาซากุระไปแทนก็แล้วกันอ่ะ
แล้วทำไมซากุระมันร่วงมาเป็นเม็ดม่วงๆดำๆวะ
ใช่เหรอ นะ
texture pack
เออ
เครื่องไหนอะ
เครื่องหนักเครื่องที่ใช้เล่นเนี่ยแหละ
เดียว แบตหมดเหรอ
เออ
เดี๋ยวว่าเจอในคลิป เย
กูได้หิมะแบบไม่ได้ผจญภัย
้
แม่งผจญคำสั่งอะ แม่งว่าจะ
อะไรวะเนี่ย ทุกอย่างเป็นสีชมพู
เอ้ยมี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 
กดดิกดนอนดิ
ไม่มีมี โอเคเราได้เราได้สร้างบ้านสักที
เย่เย่
เย้โอเคแม่งกว่าจะเจอออบู
ในที่สุด เอ้ยพี่พี่คิดอะไรออกแล้วได้เก็บหีบมาไหม
เก็บเก็บเก็บ
แล้วโต๊ะคราฟอ่ะ
โต๊ะพักเก็บ
วางดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กดผิดตามมา ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ cobblestone
กดผิดกดผิด
แล้วทำไมต้องสูงสูงวะ โอ้ drop ด้วย
เอ้ยไหนขอดูหน้าคนฟันขึ้นหน่อยดิ ดูหน้าคนฟันขึ้นเลย
เดี๋ยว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 ก็รู้แต่ว่าไม่ได้เกรียนนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาล่าของแล้วกันเพื่อนสร้างมาเลย
เออ มาดูดิทำตามหนังอ่ะอ่ะ Minecraft Movie ดูดิ
ทำอะไรวะ
ว่ามันจะกินเยอะแค่ไหนเรามาวัดกันดูอ่ะ โอเคมันกินเปลือง
ตาตอนเด็กเลย กระโดดกระโดดด้วยก็ได้อู้เกิดหัวใจขึ้น
เออ
โคตรแรง
ไม่รู้ดิไม่เคยหยิบหูฟังนี้มาถ่ายเลยมาใช้ได้คลิปเลย
เอาฟังวงงานวงงานของเพลงนะ ไบโอมนี้หวังว่าไม่จะเจอ
เดี๋ยว
creeper น้อยหน่อยนะเกลียดเกลียดมากเลย creeper อะ
เหล็กพี่ขอยืมชิ้นหนึ่งนะ
ไม่เอาไปเถอะ เหลือไว้ผมเนี่ยผมจะเอาไปทำขวาน ลืมก่อนนะฟ้า มันยิงแค่เราใช่ไหม
เออ
เลยแต่มันไม่ใช่หิมะ อูถ้ามันเป็นหิมะนะผมพาเพียมทำเลยอะ เขาบอกอย่างหนึ่งคือนอนไม่ได้นะจ๊ะ มันจะทำวัสดุ
ตายไป
ต้องสร้างขนมปังโยนขึ้นมาด้วยเอ้ยขนมปัง ขนมปังฟอง้
โอ ย
แม่งอยากอยากลงไอ้ add-on offhand ว่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจ แม่งรวยก๊อตแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวทำเขตปลอดภัยให้
โอ้โห
หรือเย็นวะ
มืด
ความผิดปกติ อาซิ เรือทำ
โอ้
แม่งกูขุดขนาดนี้
เออ ใครมันยิงอะไรวะ
สตาร์ทดินปัก
โอ้โห เอือ
ฝั่งนู้นก็ ตึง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  ฝั่งนี้ก็
โอ้โหโคตรเกลืองเลย
แล้วมันบุกลุกอะ
อะไร
เป็นทำต้นไม้ต่อเหรอ
เออ
แม่งไอ อี พี นี่มัน อี พี แจ็ค <laughs> นี่มันซีซั่นแจ็ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ต่อกันไอไอต้นไม้ต้นเดียวที่มันจะใหญ่ๆอ่ะกี่ก้อน
ได้มาอีกสองเป็นสาม
โอ้มากกว่า เอาตัว ใครเลย ไฟเหรอ ทำไมตายอ่ะ
ฆ่าตัวตาย เย่ได้เพชรแล้ว
เฮ้ย กู
เฮ้ยไอ้จน
บ้า
ไหนอ้าวไหนบอกทำบ้านต้นไม้นี้บ้านอะไร
มันยังไม่โต
ก็ทำทำให้มันเสร็จก่อนค่อยทำ
กูขุดใหม่เออ คิว เห็น
ของแม่งเยอะเกิน
เห็นธนูไหม แม่งไอ้กล่องที่สองเห็นธนูไหม